พระจักขุบาล ในเมืองสาวัตถี มีพี่น้องสองคนเป็นบุตรคนมั่งคั่ง คนพี่ชื่อมหาบาล คนน้องชื่อจุลบาล วันหนึ่ง มหาบาลผู้พี่ได้ติดตามคนทั้งหลายไปฟังธรรมของพระพุทธเจ้า เกิดความเลื่อมใสในพระธรรมเทศนา วันนั้น พระศาสดาทรงเห็นอุปนิสัยอันงามของมหาบาลแล้ว ทรงหลั่งพระธรรมเทศนามุ่งมหาบาลเป็นสำคัญ ทรงเทศนาอนุปุพพิกถาห้าคือ 1. ทานกถา ว่าด้วยการให้ทาน 2. ศีลกถา ว่าด้วยการรักษาศีล 3. สัคคกถา ว่าด้วยความสุขในสวรรค์ 4. กามาทีนวกถาว่าด้วยโทษและความต่ำทรามของกาม 5. เนกขัมมา นิสังสกถา ว่าด้วยอานิสงส์แห่งการหลีกออกจากกาม เมื่อจบเทศนา มหาบาลได้ความรู้ความแจ่มแจ้งในธรรมเห็นว่าบุตรธิดาและทรัพย์สมบัติเป็นของไม่ยั่งยืนคลุกเคล้าไปด้วยทุกข์และโทษ แม้สรีระของตนเองก็ติดตามไปไม่ได้ ต้องทอดทิ้งไว้ให้เป็นภาระแก่ผู้อื่น ไม่มีประโยชน์ในการอยู่ครองเรือน ควรบวชอย่างพระศาสดา เขาเข้าไปถวายบังคมพระพุทธองค์แล้วทูลขอบวช พระศาสดาตรัสถามว่า มีใครที่เขาจะต้องบอกลาบ้าง เขาทูลว่า มีน้องชายอยู่คนหนึ่ง พระพุทธองค์ตรัสไปบอกลาน้องชายเสียก่อน เขากลับไปบ้าน บอกมอบสมบัติให้น้องชาย แล้วพี่เล่าน้องชายถาม พี่จะบวชเขาตอบอย่างมั่นคง พี่จะบวช น้องชายทวนถามงง ประหลาดใจ ใช่พี่จะบวชเขายืนยัน บวชทำไมพี่ พี่ยังหนุ่มยังอยู่ในวัยอันควรบริโภคกามอันเป็นรสอร่อยอย่างหนึ่งของโลก ควรจะอยู่บริโภคกาม ถ้าจะบวชก็ค่อยบวชเมื่อแก่ บวชเมื่อแก่ มหาบาลทวนคำบ้าง บวชเมื่อแก่แล้วจะประพฤติพรหมจรรย์ให้ดีได้อย่างไร มือเท้าและอินทรีย์ต่างๆไม่อำนวย กำลังวังชาถดถอย สมณกิจเป็นภาระหนักเหมาะแก่คนมีกำลังวังชาดี จะทำให้บริบูรณ์ได้ ดูพระบรมศาสดานั่นเถิด ทรงสละราชสมบัติออกผนวด ตั้งแต่พระชนมายุเพียง29ยังหนุ่มแน่นเหมือนกัน น้องชายจะห้ามเท่าไรมหาบาลก็หาฟังไม่ คงยืนกรานจะออกบวชอยู่นั่นเอง ขณะที่จุลบาลร้องไห้คร่ำครวญอยู่ มหาบาลก็ตัดใจไปสู่สำนักพระศาสดา ทูลขอบรรพชาอุปสมบท พระพุทธเจ้าทรงอนุญาตการอุปสมบท เมื่อบวชแล้วได้อยู่กับอาจารย์จนครบ5 พรรษา ได้นิสัยมุตตกะ คือพอปกครองตนเองได้แล้ว ปรารถนาจะออกไปอยู่ป่าเพื่อบำเพ็ญสมณธรรมทำกิจของบรรพชิตให้สิ้น จึงเข้าเฝ้าพระศาสดาทูลถามว่า พระเจ้าข้า ธุระในศาสนาของพระองค์มีเท่าใด ดูก่อนภิกษุ ธุระในศาสนานี้มีสองคือคันธธุระอย่างหนึ่ง วิปัสสนาธุระอย่างหนึ่ง ข้าแต่พระองค์ อย่างไรเรียกคันธธุระ อย่างไรเรียกวิปัสสนาธุระ ดูก่อนภิกษุ การศึกษาเล่าเรียนธรรมวินัยตามสมควรแก่ปัญญาของตนแล้วบอกกล่าวกันต่อๆไป เรียกว่าคันธธุระ ส่วนวิปัสสนาธุระนั้นคือการพิจารณาสังขารโดยความเป็นของไม่เที่ยงเป็นทุกข์และเป็นอนัตตา จนสามารถบรรลุอรหัตผลเป็นจุดมุ่งหมายสูงสุด นี่แลภิกษุคือธุระสองอย่างในศาสนาของเรา ข้าแต่พระองค์ ข้าพระพุทธเจ้าบวชเมื่อแก่ อายุมากแล้วจะเรียนคันธธุระอยู่ก็เป็นการชักช้า จึงปรารถนารีบบำเพ็ญวิปัสสนาธุระให้บริบูรณ์ ขอได้โปรดประทานหัวข้อกรรมฐานแก่ข้าพเจ้าโดยเถิด มีข้อน่าสังเกตตอนนี้หน่อยหนึ่งว่า เมื่อตอนมหาบาลบอกน้องชายว่าจะบวช น้องชายทักท้วงว่า อย่าเพิ่งบวชเลยเพราะยังหนุ่มอยู่ แต่ตอนทูลขอกรรมฐานพระศาสดาพระมหาบาลทูลว่า ท่านบวชเมื่อแก่แล้ว ในบาลีไม่ได้บอกอายุที่ท่านออกบวชว่าเท่าใดจึงเป็นการยากที่จะรู้ว่าท่านหนุ่มหรือแก่กันแน่ ระยะออกบวชกับตอนนี้ห่างกัน5 ปี สมมติว่าตอนออกบวชอายุ25ต่อมาอีก5 ปีคนอายุ30จะรู้สึกว่าตนเป็นผู้แก่แล้วได้หรือไม่ หากเป็นสตรีอาจมีความรู้สึกอย่างนั้นได้แต่ผู้ชายคนอายุ30 ปี ยังไม่เคยได้ยินใครพูดอย่างจริงใจว่าตนแก่แล้ว พระมหาบาลอาจรู้สึกว่า ท่านแก่เพราะท่านเป็นพระที่ต้องการความหลุดพ้นหรือตอนที่ท่าน ออกบวชท่านอาจเริ่มย่างเข้าสู่วัยชราแล้วเช่น45แต่น้องชายของท่านยังมองเห็นท่านยังเป็นหนุ่มอยู่จึงกล่าวเช่นนั้นโปรดพิจารณา พระศาสดาตรัสบอกกรรมฐานให้ตั้งแต่ต้นจนเพียงพอที่จะบรรลุอรหัตผลได้ เสมือนมารดาให้เสบียงแก่บุตรเพียงพอแก่การข้ามทางกันดาร พระมหาบาลทูลลาพระศาสดาแล้วเที่ยวหาเพื่อนภิกษุที่จะร่วมเดินทางไปด้วยกันเพื่อไปสู่เสนาสนะป่า ได้เพื่อนร่วมเดินทาง60 รูป เดินทางไปห่างเชตวันวิหาร120 โยชน์ ถึงปลายแดนหมู่บ้านใหญ่ตำบลหนึ่ง ตอนเช้าเข้าไปบิณฑบาต ชาวบ้านได้เห็นอาการอนาถเลื่อมใสของพระทั้งหลาย มีพระมหาบาลเป็นประมุขแล้วเกิดความเลื่อมใส จัดอาหารถวายและถามว่า ท่านจะไปที่ใด เมื่อพระตอบว่าต้องการแสวงหาที่อันผาสุกในการบำเพ็ญสมณธรรม ชาวบ้านผู้ฉลาดรู้ดังนั้นจึงอาราธนาขึ้นว่า ข้าแต่พระคุณเจ้า ขอนิมนต์จำพรรษาอยู่ที่นี่เถิด ถ้าพระคุณเจ้าอยู่จำพรรษาที่นี่ พวกข้าพเจ้าทั้งหลายจักนับถือพระรัตนตรัยและรักษาศีลห้าหรือศีลแปดตลอดพรรษา พระมหาบาลรับคำนิมนต์เพราะคิดว่าได้อาศัยชาวบ้านเหล่านี้แล้วอาจทำความเพียรเพื่อออกจากภพได้ ชาวบ้านช่วยกันสร้างที่อยู่อาศัยเรียบร้อยแล้วมอบถวายตอนเช้า ทุกเช้า พระก็เข้าไปรับอาหารบิณฑบาตในหมู่บ้าน ในหมู่บ้านนั้นมีหมอใจบุญคนหนึ่งได้ปวารณาตัวว่าหากมีพระรูปใดเจ็บไข้ได้ป่วยขอให้บอก เขาจะรักษาให้โดยไม่คิดค่ายาค่ารักษาแต่ประการใด เมื่อวันเข้าพรรษามาถึง พระมหาบาลเถระได้ถามภิกษุผู้ร่วมพรหมจรรย์ว่า ในพรรษานี้จะอยู่ด้วยอิริยาบถท่าใด ภิกษุทั้งหลายตอบว่าจะอยู่ด้วยอิริยาบถสี่คือยืนเดินนั่งนอน พระมหาบาลกล่าวว่า ท่านผู้มีอายุทั้งหลาย พวกเราเรียนกรรมฐานมาจากสำนักของพระศาสดาแล้วไม่ควรประมาท พระพุทธเจ้าไม่ทรงโปรดปรานผู้ประมาท อันหนึ่ง ประตูแห่งอบายสี่คือนรก เปรตอสุรกาย และกำเนิดสัตว์เดรัจฉานเปิดอยู่เสมอสำหรับผู้ประมาทเพราะฉะนั้นขอท่านทั้งหลายอย่าได้ประมาทเลยจงเร่งบำเพ็ญสมณธรรม ก็ท่านเล่าจะอยู่ด้วยอิริยาบถท่าใด ภิกษุทั้งหลายถาม ข้าพเจ้าจะอยู่ด้วยอิริยาบถสามคือยืนเดินและนั่งเว้นอิริยาบถนอน และพระมหาบาลก็ได้ทำตามนั้น1 เดือนผ่านไป โรคตาก็เกิดขึ้น น้ำตาไหลออกจากตาทั้งสองของท่านอยู่ตลอดเวลา ภิกษุทั้งหลายทราบเข้าก็ร้อนใจไปตามหมอซึ่งปวารณาเอาไว้ หมอได้รีบประกอบยาถวายท่าน แต่ท่านไม่ยอมนอนหยอดคงนั่งหยอดตา เมื่อท่านไปบิณฑบาตในวันรุ่งขึ้นพบหมอหมอถามท่านว่าได้หยอดยาทางจมูกหรือไม่ โปรดสังเกตว่าหมอประกอบยาตาให้ท่านหยอดทางจมูก หาหยอดทางตาทีเดียวไม่ ท่านตอบว่าหยอด ค่อยดีขึ้นหรือหมอถาม ไม่ดีขึ้นเลยอุบาสกยังเหมือนเดิม ท่านตอบ ท่านนั่งหยอดหรือนอนหยอดหมอถาม พระมหาบาลนิ่ง หมอประหลาดใจมากเพราะยาที่เขาประกอบนั้นเป็นยาดีมากที่เคยรักษาคนไข้มาหยอดเพียงครั้งเดียวก็หายแต่พระมหาบาลหยอดหลายครั้งแล้วอาการไม่ดีขึ้นเลย ในวันต่อมาเขาถามพระอย่างนั้นอีก พระก็ตอบอย่างเดิมและนิ่ง เมื่อเขาถามว่า ท่านนั่งหยอดหรือนอนหยอด หมอคิดว่าไม่ได้เรื่องเสียแล้วต้องไปสืบให้รู้ด้วยตนเอง เขาจึงรีบเดินทางไปดูที่อยู่ของท่าน เห็นมีแต่ที่จงกรมและที่นั่งไม่มีที่นอนเขาจึงพูดกับท่านว่า พระคุณเจ้า ท่านไม่ได้นอนหยอดยาตามที่ข้าพเจ้าสั่งเลย ท่านจึงไม่หายจากโรค พระคุณเจ้า สมณธรรมนั้นเมื่อร่างกายยังอยู่ท่านย่อมสามารถทำได้แต่เมื่อร่างกายไม่มีเสียแล้ว ท่านจักบำเพ็ญสมณธรรมได้อย่างไร ขอท่านจงรักษาร่างกายไว้ก่อนเถิด พระมหาบาลตอบว่า อาตมาขอเวลาปรึกษากันดูก่อน เมื่อหมอจากไปแล้วพระเถระได้ปรึกษากับตัวท่านเอง คือกรัชกายว่า เราจะเห็นแก่ตาทั้งสองข้างหรือจะเห็นแก่พระพุทธศาสนา ในที่สุด ท่านเลือกเอาการเห็นแก่พระพุทธศาสนา ท่านได้ระลึกถึงมโนปณิธานของท่านที่ตั้งไว้ว่า จะไม่นอนเป็นเวลา3 เดือนในพรรษา จึงไม่ต้องการทำลายความตั้งใจ แม้ตาทั้งสอง จะแตกจะทำลายก็ตาม แต่จะไม่ยอมทำลายความตั้งใจ ท่านคงนั่งหยอดยาทางจมูกอยู่นั่นเอง วันรุ่งขึ้นเมื่อพบหมอหมอถามอย่างเคยเหตุการณ์ก็คงเป็นไปอย่างเดิม คือเมื่อหมอถามว่านั่งหรือนอนหยอดท่านก็นิ่งเสีย หมอรู้ว่า ด้วยอาการอย่างนี้ โรคของพระไม่อาจระงับได้เกรงเสียชื่อของตนจึงเรียนท่านว่า พระคุณเจ้า ท่าน มิได้ปฏิบัติตามที่หมอสั่งเลย เพื่อเห็นแก่ข้าพเจ้า ตั้งแต่บัดนี้เป็นต้นไป ขอท่านอย่าได้พูดกับใครว่า ข้าพเจ้าเป็นหมอรักษาท่าน และข้าพเจ้าก็จะไม่พูดกับใครเหมือนกันว่าได้ปรุงยาถวายท่าน พระเถระมิได้พูดอะไรกลับมายังที่อยู่ของตน ให้โอวาทตนเองตกลงกับตนเองว่า บัดนี้หมอได้บอกเลิกเสียแล้วขอให้มั่นคงในสัจจะปฏิญาณ อย่าละทิ้งอุดมคตินั้นเสีย อย่านอนยอมให้ตาแตกแต่อย่าทำลายความตั้งใจ ดวงตาหาได้ง่ายกว่าคำสอนของพระพุทธเจ้า นานครั้ง พระพุทธเจ้าจึงจะอุบัติขึ้นสักองค์หนึ่งแต่การเกิดของเราพร้อมด้วยดวงตานั้นมีนับครั้งไม่ถ้วนแล้ว ท่านตกลงกับตนเองแล้วคงทำความเพียรด้วยอิริยาบถสามต่อไปไม่ยอมนอน พอล่วงมัชฌิมยามไป คือเลยตีสองไปแล้ว ดวงตาของท่านก็แตก พร้อมกับการดับโดยสิ้นเชิงแห่งกิเลสทั้งปวง ท่านเป็นพระอรหันต์สุขวิปัสสกผู้หนึ่ง ดวงตาเนื้อของท่านดับสนิทลง ทันใดนั้นดวงตาคือปัญญาก็พุ่งโพลงแจ่มจรัสขึ้นบริสุทธิ์ไร้มลทิน เมื่อถึงเวลาออกบิณฑบาตภิกษุทั้งหลายมาชวนท่าน ท่านบอกว่าไปไม่ได้เสียแล้วตาบอดหมดแล้ว ภิกษุทั้งหลายจ้องมองดูดวงตาของท่านเห็นบอดสนิท รู้สึกเศร้าสลดใจจนน้ำตาไหลได้ปลอบโยนท่านว่า อย่าวิตกกังวลอะไรเลย พวกกระผมจะปฏิบัติท่านมิให้ลำบาก ดังนั้นแล้วเข้าไปบิณฑบาตในหมู่บ้าน ชาวบ้านไม่เห็นพระเถระจึงถาม ทราบความแล้วเศร้าสลดไปตามๆกัน ส่งข้าวต้มไปถวายท่านก่อน แล้วนำข้าวสวยไปด้วยตนเองในภายหลัง เห็นพระเถระแล้วไม่อาจกลั้นน้ำตาได้ ร้องไห้กลิ้งเกลือกอยู่แทบเท้าของท่านปลอบโยนและให้คำมั่นว่า จัก ปฏิบัติบำรุงท่านไม่ให้เดือดร้อน เห็นจะเป็นเพราะตาท่านบอดลงทั้งสองข้าง คนทั้งหลายจึงเรียกท่านว่า จักขุบาลแทนมหาบาลอันเป็นชื่อเดิมของท่าน เมื่อท่านได้ทำกิจของท่านเสร็จแล้วหน้าที่ที่เหลืออยู่ก็คือโอวาทสั่งสอนภิกษุทั้งหลายให้สำเร็จมรรคผล ท่านได้ทำหน้าที่นั้นจนภิกษุทั้งหลายได้สำเร็จอรหัตผลพร้อมด้วยปฏิสัมภิทาทั้งสี่ในพรรษานั้นเอง เมื่อออกพรรษาแล้ว ภิกษุทั้งหลายต้องการไปเฝ้าพระศาสดาณวัดเชตวัน จึงเรียนให้พระจักขุบาลทราบ ท่านคิดว่าถ้าท่านจักเดินทางร่วมไปด้วยจะเป็นความลำบากแก่ภิกษุทั้งหลายหลายประการ ท่านจึงบอกอนุญาตให้ภิกษุเหล่านั้นเดินทางไปก่อน และขอฝากกราบพระบาทแห่งพระศาสดาด้วยเสียงกล้าว พร้อมด้วยฝากนมัสการพระมหาสาวกทั้งหลาย อันหนึ่งหากพบน้องชายก็จงเล่าความเป็นไปของข้าพเจ้าให้เขาทราบ เขาจะสั่งใครคนใดคนหนึ่งมารับ ข้าพเจ้าจักเดินทางไปสาวัตถีกับบุคคลผู้นั้น สหายในธรรมทั้งหลายไปเถิด ขอให้เดินทางปลอดภัย ภิกษุเหล่านั้น เตรียมเก็บบริขารอันควรเก็บแล้วไปลาชาวบ้านผู้มีอุปการะต่อตน แล้วมุ่งหน้าสู่สาวัตถี วันรุ่งขึ้น ออกบิณฑบาตไปยังบ้านของจุลบาลน้องชายของพระเถระ เขาเห็นภิกษุหมู่นั้นแล้วจำได้ จึงถามถึงพระพี่ชายทราบความแล้วเสียใจร้องไห้ ท่านบอกมาว่าให้ส่งใครไปรับท่านสักคนหนึ่งภิกษุรูปหนึ่งบอก ได้พระคุณเจ้านี่หลานชายของข้าพเจ้า จะเป็นผู้ไปรับท่าน ไปอย่างนี้เห็นจะไม่เหมาะพระว่า ทำไมครับ ในระหว่างทางมีอันตรายมาก แล้วควรจะทำอย่างไร ควรจะให้บวชไป เมื่อทุกอย่างเสร็จเรียบร้อยแล้วจะให้สึกเสียก็ได้ เป็นอันตกลงตามนั้น พระเหล่านั้นจัดการให้หลานชายของพระจักขุบาลบวชเป็นสามเณร ฝึกกิริยาอยู่ประมาณ15 วันแล้วบอกทางส่ง ไปรับพระเถระ สามเณรไปถึงหมู่บ้านนั้นมีชาวบ้านผู้ใจอารีคนหนึ่งนำไปหาพระเถระ สามเณรแจ้งเรื่องทั้งปวงให้พระจักขุบาลทราบ พักอยู่ประมาณ15 วัน จึงชวนพระเถระกลับสาวัตถี พระจักขุบาลส่งปลายไม้เท้าให้เณรจูงเข้าไปสู่หมู่บ้านก่อนเพื่อลาชาวบ้านผู้มีอุปการะ ชาวบ้านทราบความประสงค์ของท่านแล้วอ้อนวอนให้อยู่แต่ไม่สำเร็จจึงพากันมาส่งท่านได้หน่อยหนึ่งร้องไห้คร่ำครวญกลับสู่ที่อยู่ของตน สังเกตว่าพระจักขุบาลเป็นคนใจแข็ง มีความตั้งใจจริง ท่านตั้งใจอย่างไรท่านทำอย่างนั้นเสมอมานับตั้งแต่ตั้งใจออกบวชออกอยู่ป่าตั้งใจไม่นอน3 เดือน ยังมีเรื่องต่อไปอีกท่านจะเห็นว่า พระจักขุบาลเป็นคนจริงเพียงไร สามเณรจูงพระเถระมาถึงแนวป่าใกล้หมู่บ้านแห่งหนึ่งเขตเมืองสังกัฏฐะ เธอได้ยินเสียงหญิงหักฟืนคนหนึ่งร้องเพลงมีความกำหนัดพอใจในเสียง จึงบอกพระเถระว่าขอให้รออยู่สักครู่เธอจะไปทำธุระเล็กน้อย แล้วปล่อยปลายไม้เท้าพระไป พอสามเณรจากไปสักครู่หนึ่งเสียงนั้นก็หยุด เณรได้เสพเมถุนกับหญิงนั้นเสร็จแล้วกลับมา ไปกันเถอะครับกระผมเสร็จธุระแล้ว พระเถระรู้ว่าเณรทำลายศีลของตนเสียแล้ว เธอไปทำอะไรอยู่นานเหลือเกินเธอไม่เป็นเณรแล้วใช่ไหมพระถาม สามเณรนิ่ง พระเถระถามหลายหนแต่เณรไม่พูดอะไรพระเถระจึงกล่าวว่า เธอไปเสียเถิด อย่าจับปลายไม้เท้าของฉันเลยเธอชั่วเกินไปไม่ควรนำทางฉัน ฉันไม่ปรารถนาให้คนชั่วอย่างเธอจับปลายไม้เท้าฉัน ฉันไม่ต้องการเดินทางตามหลังคนชั่วเช่นเธอ สามเณรเกิดสังเวชสลดใจจึงเปลื้องจีวรออก นุ่งห่มผ้าขาวอย่างคฤหัสถ์พลางกล่าว ท่านลุง บัดนี้กระผมเปลี่ยนเพศเป็นคฤหัสถ์แล้วโปรดไปกันเถอะ อย่าเลยฉันไม่ไปกับเธอ ท่านลุง เมื่อกระผมบวชก็ไม่ได้บวชด้วยศรัทธาแต่บวชเพราะกลัวอันตรายในหนทางเปลี่ยว บวชเพื่อมารับท่านบัดนี้กระผมเป็นคฤหัสถ์แล้วไปกันเถอะท่าน พระเถระกล่าวว่า คฤหัสถ์ชั่วก็ตามบรรพชิตชั่วก็ตามก็ชื่อว่าชั่วเหมือนกัน เธอนั้นดำรงตนอยู่ในเพศอันสูงควรหลีกห่างจากความชั่วก็ยังเว้นความชั่วไม่ได้ ไม่สามารถประพฤติแม้แต่ศีลให้สมบูรณ์ เมื่อเป็นคฤหัสถ์เธอจะเป็นคนดีได้อย่างไร เธอมีรั้วยังทำลายรั้วออกไป เมื่อไปอยู่ในเขตอันไม่มีรั้วเธอจะระเริงหลงสักเพียงใด อย่าเลยอย่าจับปลายไม้เท้าของฉัน ฉันไม่ต้องการเดินทางร่วมกับคนอย่างเธอ หลานชายอ้อนวอนให้ท่านไปด้วย อ้างว่าหนทางเต็มไปด้วยอันตรายแต่พระเถระก็ยังคงยืนกรานอยู่นั่นเองและกล่าวเพิ่มเติมว่า ฉันจะนอนกลิ้งเกลือกตายอยู่ที่นี่ก็ได้ แต่ไม่มีการเดินทางร่วมกับคนอย่างเธอเพราะความเป็นสหายไม่มีในคนพาล หลานชายของท่านเกิดสังเวชสลดใจในกรรมของตนกอดแขนคร่ำครวญวิ่งเข้าราวป่าไป ท่านจะเห็นว่า พระจักขุบาลเป็นคนจริงเพียงไร ต่อจากนี้ตำนานเล่าว่า ท้าวสักกะซึ่งเป็นหัวหน้าเทพเจ้าชั้นดาวดึงส์เกิดร้อนใจเพราะเดชแห่งศีลของพระมหาเถระ จึงทรงเล็งแลลงมายังโลกมนุษย์ได้เห็นพระจักขุบาลเถระกำลังลำบาก จึงเสด็จลงมาช่วยนำทางไปเมืองสาวัตถี โดยปลอมองค์เป็นคนเดินทางไกล มาพบพระเถระ พระจักขุบาลได้ยินเสียงฝีเท้าคนจึงถามว่าเป็นใคร ข้าพเจ้าเองเป็นคนเดินทาง ท้าวสักกะตอบ ท่านจะไปไหนอุบาสก จะไปเมืองสาวัตถีพระคุณเจ้า และพระคุณเจ้าเล่าจะไปไหน อาตมาจะไปเมืองสาวัตถีเหมือนกัน ถ้าอย่างนั้นนิมนต์ไปกับข้าพเจ้าเถิด อาตมาเป็นคนตาบอด ท่านเดินทางร่วมกับอาตมาจะทำให้การเดินทางชักช้า ไม่เป็นไรพระคุณเจ้า ข้าพเจ้าไม่มีกิจธุระรีบร้อนอะไร อันหนึ่งเมื่อพระคุณเจ้าร่วมเดินทางไปด้วย ข้าพเจ้าก็จะได้เหตุแห่งบุญสัก ประการหนึ่งใน10ประการ นั่นคือไวยาวัจมัย บุญอันได้จากการช่วยขวนขวายในกิจที่ชอบ พระเถระรู้ได้ทันทีว่าบุคคลผู้นั้นเป็นสัตบุรุษจึงส่งปลายไม้เท้าให้ออกเดินทางมุ่งสู่สาวัตถี ราชธานีแห่งแคว้นโกศล และได้ถึงสาวัตถีในเย็นวันนั้น ตำราว่าท้าวสักกะย่นแผ่นดินให้สั้นเข้า เรื่องท้าวสักกะนี้ผู้ไม่ปลงใจเชื่อตามตำราอาจสันนิษฐานได้ว่าเป็นคนเดินทางจริงๆมาพบพระเถระเข้า และเขารู้จัก ทางลัดไปสาวัตถีจึงถึงได้เร็ว ข้าพเจ้าเคยอ่านประวัติท่านอาจารย์มั่นภูริทัตเถระซึ่งเขียนเล่าโดยอาจารย์พระมหาบัวญาณสัมปันโนท่านเล่าว่าเวลาเที่ยงคืนแทบทุกคืน พวกเทพชั้นต่างๆจะมาหาท่านพระอาจารย์มั่นเสมอ มากันเป็นพวกๆฟังธรรม ด้วยอาการที่เรียบร้อยซึ่งมนุษย์ไม่สามารถทำอย่างนั้นได้ ท่าน ยืนยันว่าพวกเทพมีอยู่เป็นอันมากชอบภิกษุผู้มีศีลปฏิบัติธรรมดี ข้าพเจ้าเองผู้เขียนเรื่องนี้ก็เชื่อว่าเทวดามีอยู่จริง ผู้หูทิพตาทิพย่อมประสบพบเห็นอยู่เสมอ เมื่อพระเถระมาถึงสาวัตถีเร็วเกินกว่าที่ท่านคิดท่านจึงถามผู้นำทางว่า ทำไมจึงถึงเร็วนัก ท่านผู้นั้นบอกว่าเขารู้ทางตรง พระเถระจึงรู้ว่าผู้นั้นไม่ใช่มนุษย์ธรรมดาแต่เป็นเทพเจ้า คนดีมีศีลธรรมมีใจสะอาดเมื่อลำบากย่อมได้รับการช่วยเหลือจากเทวดาเป็นผู้อันเทวดาอุปถัมภ์ค้ำชู ท้าวสักกะผู้นำทางนั่นเองได้พาพระจักขุบาลไปยังศาลาที่น้องชายของท่านสร้างไว้ แล้วก็ไปบอกจุลบาลว่า พระเถระพี่ชายมาแล้ว จุลบาลมหาพระเถระเห็นพี่ชายตาบอดทั้งสองข้างไม่อาจกลั้นความโศกได้ ร้องไห้กลิ้งเกลือกรำพันว่า ได้เห็นอย่างนี้คิดอย่างนี้จึงไม่ยอมให้บวชตั้งแต่แรก จุลบาล เรื่องมันล่วงเลยไปแล้วอย่าคิดอะไรเลยเป็นเรื่องของกรรม พระเถระปลอบน้องชาย จุลบาลทำเด็กทาส สองคนให้เป็นไทยคือปลดปล่อยจากความเป็นทาสแล้วให้บวชเณรอยู่ปรนนิบัติพระเถระ เย็นวันหนึ่งภิกษุหลายรูปมาจากต่างถิ่นมาสู่วัดเชตวันเพื่อเฝ้าพระศาสดาเที่ยวเดินชมสถานที่ต่างๆอยู่ มาถึงที่ของพระจักขุบาลบังเอิญฝนตก จึงพากันกลับที่อยู่ของตนตั้งใจว่าตอนเช้าจะมาใหม่ คืนนั้นฝนตกในปฐมยาม หยุดในมัชฌิมยาม พวกแมลงค่อมทองลงเล่นบนพื้นดินที่ฝนตกใหม่ พอปัจฉิมยาม พระจักขุบาลเถระก็ลงจงกรม ท่านเหยียบเอาแมลงค่อมทองตายไปมาก ตอนเช้าพวกศิษย์ของท่านยังไม่ทันกวาดที่จงกรม พวกภิกษุอาคันตุกะก็มาเยี่ยมเห็นแมลงค่อมทองตายเป็นอันมาก จึงถามว่าเป็นที่จงกรมของใคร เมื่อรู้ว่าเป็นที่จงกรมของพระจักขุบาลจึงติเตียนว่า ดูเถิดจงดูกรรมของสมณะเมื่อตายังดีอยู่ มัวนอนหลับเสียไม่ทำสมณธรรมอันควรทำ พอตาบอดแล้วจึงขยันจงกรมทำสัตว์ให้ตายเสียเป็นอันมากคิดว่าจะทำประโยชน์กลับทำสิ่งอันไร้ประโยชน์ ภิกษุเหล่านั้นกลับไปเฝ้าพระศาสดาทูลเรื่องทั้งปวงให้ทรงทราบ พระศาสดาตรัสถามว่าเห็นพระจักขุบาลเหยียบสัตว์หรือ ไม่เห็นพระเจ้าค่ะ ดูก่อนภิกษุ เธอไม่เห็นจักขุบาลเหยียบสัตว์ฉันใด จักขุบาลก็ไม่เห็นสัตว์ทั้งหลายฉันนั้นเหมือนกัน ธรรมดาพระอรหันต์ย่อมไม่เจตนาฆ่าสัตว์ ภิกษุทั้งหลายทูลถามว่า พระจักขุบาลมีอุปนิสัยแห่งอรหัตผลอยู่ไฉนจึงตาบอด พระศาสดาตรัสตอบว่า เพราะกรรมเก่าแล้วทรงเล่าให้ภิกษุทั้งหลายฟังดังนี้ ในอดีตกาลในเมืองพาราณสีมีหมอยาคนหนึ่งที่รักษาคนไข้อยู่ในบ้านต่างๆนิคมต่างๆวันหนึ่งเขาได้พบหญิงซึ่งตามืดมัวคนหนึ่ง จึงอาสาเข้ารักษาหญิงนั้นก็ยินดี หมอถามว่า หากหายแล้วจะให้อะไรแก่เขาบ้าง หญิงนั้นตอบว่า ตนพร้อมทั้งบุตรธิดาจะยอมเป็นทาสของหมอ หมอจึงประกอบยาให้และหญิงนั้นหายโรคด้วยการหยอดยาเพียงครั้งเดียว แต่เมื่อหายแล้วกลับคิดจะบิดพลิ้วไม่ยอมเป็นทาสของหมอตามสัญญา เมื่อหมอถามจึงแสร้งบอกว่า เมื่อก่อนนี้ตาเธอเจ็บน้อยหลังจากหยอดยาของหมอแล้วเจ็บมากขึ้น หมอรู้ทันทีว่า หญิงนั้นไม่ซื่อ ไม่ต้องการให้ค่าจ้าง คนอย่างนี้ต้องทำให้ตาบอดเสีย คิดแล้วกลับไปบ้านประกอบยาเสร็จแล้วบอกให้ภรรยาทราบ แต่ภรรยาของเขาไม่ได้ห้ามปรามนิ่งเสีย หมอกลับไปหาหญิงคนไข้ของตนมอบยานั้นให้ พอเธอหยอด เท่านั้นตาก็บอดทันที หมอคนนั้นได้มาเกิดเป็นพระจักขุบาล พระศาสดาตรัสย้ำว่า ภิกษุทั้งหลายกรรมที่บุตรของเรา คือพระจักขุบาลทำแล้วในครั้งนั้นได้ติดตามอยู่ตลอดเวลาเมื่อได้โอกาสก็ให้ผล กรรมอันบุคคลทำแล้วย่อมติดตามบุคคลไปเหมือนล้อเกวียนหมุนตามรอยเท้าโคฉะนั้น พระศาสดาตรัสดังนี้แล้วจึงตรัสพระพุทธภาษิต ต่อมาว่า สิ่งทั้งหลายทั้งปวงสำคัญที่ใจใจประเสริฐสุดสำเร็จมาจากใจถ้าใจไม่ดีการทำการพูดก็พลอยไม่ดีไปด้วยเพราะความไม่ดีนั้น ความทุกข์ก็ติดตามเหมือนล้อเกวียนหมุนตามรอยเท้าโคฉะนั้น